เห็นไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ มากินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้อันหนูได้กุ้งมา กุ้งลายเสือ อันก็เลยอยากกินเมี่ยงกุ้งค่ะ แต่ว่ากุ้งหนูบ่มักนึ่งเนาะหนูก็เลยแบบว่าเอามันบ่มีเตา อะไรนะ เตาถ่านนะคะ ก็เลยแบบว่าเอากุ้งไปคั่วใส่ในกระทะเนาะค่ะ ในกระทะหรือในหม้อแล้วก็ลวกน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่สูตรเด็ดมากเลย น้ำจิ้ม ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่วตัด แล้วก็ใส่งาดำที่สำคัญนะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ เฉพาะตัวใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดค่ะ ทำ ใส่กระเทียมเยอะๆตำ ไม่ค่อยตำละเอียดเท่าไหร่นะคะ จะตำแบบว่า แบบ ไม่ละเอียดนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กินเลยค่ะผักกะมี่ค่ะแต่มื้อนี้ผัก ได้ผักมาว่าแม่นได้ผักมาแบบมื้อนี้บ่ได้ไปตลาดได้ผักมาตั้งแต่ มื้อก่อน กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือนี่มีเสน่ห์นะสำหรับหนูหนูว่าหนูมองแบบว่ามองเขาครั้งแรกเนี่ยหนูตกหลุมรักกุ้งลายเสือ เรากับพ่อได้กินเนาะแบบว่า เนื้อเขาจะแบบว่าเหนียวนุ่มอ่ะเนื้อแน่นๆ ไม่ได้แกะ หิว หิวก็เลยแบบว่า ต้องรีบกิน เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆได้อะไรกินกันคะ อัน มื้อนี้เนาะสิเว้าประสบการณ์การไลฟ์ครั้งแรก จริงๆแบบว่า test กล้องเฉยๆ แต่ว่ามันแบบว่า แบบ test กล้องเฉยๆ เพราะว่าไม่เคยเปิดกล้อง ในคอมนะนะคะ ก็เลยแบบว่าลองดู ปรากฏว่ารายได้ <laughs> มีคนเข้ามาด้วย ก็เลยไลฟ์ไปเลย ได้ประมาณ 30 นาทีเนาะ39 นาที กุ้งเนี่ย ขั่วแบบ ไม่ต้องให้มันสุกมากอะค่ะ สะดุ้งสะดุ้ง เนื้อมันจะหวาน หวานหวานแน่นๆน้ำจิ้มนี้ก็จะสามรส แต่ว่าหนูจะเน้นเปรี้ยวนะ เพราะหนูเป็น สาวเปรี้ยวอะนะ ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเลย มีแบบว่าแซมลูกโดดไปด้วย อร่อย ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะสำหรับการไลฟ์วันแรก ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะแต่แบบว่า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนแบบว่า ก็คือเวลา กับ sub อ่ะมันจะไม่ balance กันเห็นเขาบอกว่าถ้า sub พุ่งสูงแต่ว่า ยอดวิวอ่ะ ไม่ได้เราก็จะโดนตรวจสอบจากพี่ยู ก็เลยแบบ ก็เลยต้องแบบว่า ไม่กล้าก็ต้องกล้าแล้วแหละอาศัยหน้าด้านๆเข้าไว้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยแซ่บ มันแบบว่ามันถั่วตัดเนาะ หอมตะไคร้นะคะสูตรนี้มันจะหอมตะไคร้มากๆอันนี้หนูห่อใบ คะน้า เป็นยอดมาก หนูไม่ได้ลงรายละเอียด ในวิธีทำ น้ำจิ้มเนาะเพราะว่า หนูไม่สะดวกอะค่ะ ไม่สะดวกในการถ่ายทำ จีนใบเตย จีนแห้ง คราวหลังหนูต้องแกะกุ้งก่อน มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง น้ำจิ้มมันเด็ดมากน้ำจิ้มสูตรนี้ หนูทำกินบ่อยอยู่นะก่อนหน้านี้ พริกนี้หนูใช้ทั้งพริกสีแดงอ่ะแล้วก็พริกขี้หนูสวนสีแดงไม่รู้เขาเรียกอะไร ปลาคือคำใหญ่แท้ มันจะเข้าปากฉันได้ไหม เพื่อทุกคนนะคะ ขนมจีนแห้งเนี่ย เหมาะ ที่จะมาลวกกินกับพวกเป็นเมี่ยงอย่างนี้เนาะไม่เหมาะที่จะเอาไปตำ มันดูดน้ำเร็วหนูว่ะ ใส่ขึ้นช่าย ทุกอย่างที่เป็นผักสามารถกินได้หมด ขยะคือเต็มจานหนูเลย โอ้ยแผ่น หนูชอบกินเผ็ดนะ เอาจาก10 นาทีพอทักทายแค่พอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวจะไปแบบว่ากระโดดขึ้นเวทีแบบว่าเพื่อนๆไว้ จะได้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวสักประมาณ2 ทุ่มหนูก็จะไลฟ์มีเพื่อนแบบว่าถีบให้ขึ้นนะคะ โอ้ยเผ็ดมากเลย ข่อยไล่เราจะต้องว่าเฝ้าข่อยเด้อตูบสาด โอ้ยเผ็ด หวานเปรี้ยว มันถั่วมันถั่วมันงาใส่งาด้วยนะคะ ในตู้เย็นหนูจะมีทั้งถั่วตัดและงาตัดหนูจะซื้อติดตู้เย็นไว้ตลอดเวลาถ้าอยากกินก็คือ เอาออกมาทำกินได้เลยในช่องฟิตก็จะมี กุ้ง จะซื้อกุ้งมาไว้ทีละ2 โล2 โล แอะคำไหนหนูสิกินได้ยังไงเนี่ย จริงๆหนู ก็ซกมกน่าดูเลยนะ มันใหญ่จริงๆมันกินไม่ได้ ถ้าวันไหนจะถ่ายคลิปหนูต้องหาน้ำมาตั้งไว้ข้างๆ เพราะเวลาหนูกินหนูจะสกมกมาก มาเด้อมากินนำกัน ถ้าวันนี้ก็แค่พอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวสักพักจะแบบว่ากระโดดขึ้นเวทีไปเชียร์เพื่อนๆไลฟ์แล้วค่ะ ยังไงก็วันนี้สวัสดีนะคะ นอนหลับฝันดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย